แต่หลักๆก็คือรัฐบาลทุกทุกเพจนะครับว่า ออกกรพาจวดออกกรเมืองน้ำดำนะอาจารย์กรพารวยคนดงเฮงหกสี่และกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับคือเพจวางแนวทางนี้ก็คือห้าเพจ นะครับ ห้าเพจ เพราะฉะนั้น นะที่ไม่พลาดเลยก็คือออกรพาจวดนะครับนะจะตั้งแต่หวยหุ้น นะหวยหุ้นหวยลาวสตาร์ฮานอยเนี่ยนะได้ตังค์ นะครับนะเหมือนรัฐบาลที่อาจารย์ว่าถ้าใครอยากได้ตังค์เนี่ยวิ่งนะครับ ที่อาจารย์ฟันนะอ่ารายงานตัวต่อไปเรามาพูดถึงรัฐบาลไทยนะตำไทยนะครับ งวดที่แล้วนะใครได้วิ่งสองที่อาจารย์ฟันสองบนนะรายงานตัวหน่อยนะใครรูดสองได้ตางานตัวหน่อยบางคนก็บอกตั้งแต่หวยยังไม่ออกเลยอาจารย์รูด มันมีขึ้นสองสามเนี่ยไม่รู้เลขอะไร มันมันได้บาทละยี่สิบ <laughs> ถ้ารูดนะครับการรูดนี่ต้องให้ให้เท่ากันนะมันถึงจะคุ้มนะเหมือนเหมือนหวยฮานอยหวยหวยหุ้นเนี่ยมันได้ตัวละเท่ากันมันถึงจะมีกำไร ถ้ารูดแล้วเนี่ยเรทราคาลด เราไม่น่าลงทุนเนาะมันจะเราลงทุนมันสามสิบแปดประตูบนล่างนะต้องให้เท่ากันราคาเท่ากันนะมันถึงจะได้นะครับ ถ้าไม่รูดก็คือวิ่งนะครับวิ่งบนนะคือได้ตังค์อันนี้คือของรัฐบาล อ่ะมีมาดูไหมเนาะนะใครที่ อ่าบางคนบอกว่าหนูวิ่งไปหมื่นกว่าบาทนะทัก Messenger เพจมา บางคนก็ อ่าเล่นไป สองพัน นะตัววิ่งอาจารย์มาได้อาจารย์ทุกงวดตั้งแต่ปีใหม่นะ จำชื่อไม่ได้พอดูกันเนาะ ทัก Messenger ไม่รู้ว่าอยู่เพจไหนนะวันนี้มาดูหรือเปล่าเนาะนะรายงานตัวให้สมาชิกดูหน่อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เดี๋ยวมันอันนี้ Messenger เพจไหนเนาะนี่เดี๋ยวให้อาจารย์ขอดู น่าจะเป็นสองเพจเพจอาจารย์กรพารวยเดี๋ยวขอดูเพจอาจารย์กรพารวยก่อน อันนี้น่าจะซื้อวัตถุ ทับกัน อยู่ไปอยู่เพจไหนเนาะเนี่ย มันหลายเพจนะครับ ห้าเพจไม่รู้ไปซ่อนอยู่ไหนเพราะนี้ มันจะมาทับถมกันอาจารย์ถึงไม่ลง story ถ้าอาจารย์ลง story เพจเนี่ยคนจะทัก story เพจเข้ามามันจะเยอะ นะรู้เลยมันจะเป็นขยะอาจารย์จะไม่จะไม่ลง story เพจรู้ปัญหาแล้วนะครับรู้ปัญหาในคนทัก inbox เพจเยอะแยะแล้วน่าจะมาจากที่ลง story เพจเขาก็ทักมา หาไม่เจออยู่เพจไหนนอนอ่ะก็ช่างนะไม่รู้จุดไหน เออ นี่เป็นการเสียเวลาว่าจะว่าจะให้ดูที่สมาชิกทักมาแล้วก็จุดธูปแล้วก็ตัวขูดสามสามสองแล้วก็ แปดสาม ไม่รู้อยู่ในเพจไหน ท่านทับถมกัน อ่ะทุกคนพร้อมไหมรัฐบาลไทย ถ้ามีพร้อมอาจารย์บอกว่า จะไม่ให้วันทำบุญ ว่าจะมาให้วันที่สิบสองนะครับนะหลังจากทำบุญมาวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองเป็นวันเกิดถึงจะปล่อย แต่ ในห้องไลน์ให้ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ให้ชุดสามตัวนะครับนะยังไม่ได้ให้ชุดสามตัวเพราะอาจารย์แยกนะครับงวดนี้แยก แยกชุดสามตัว นะเป็นชุดรวยนะเพราะว่าชุดฟันเนี่ย เนี่ยก็เลยแยกไว้ต่างหากเลยนะครับจะ ป้องกันการเอาไปเผย เผยแพร่สำหรับตัววิ่งตัวรูดอ่ะทุกคน อ่ะตำไทย พิมพ์ตำไทยนะครับนะรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ สิบหกกันยายนหกห้านะครับเดี๋ยวไปทำบุญใหญ่วันที่สิบเอ็ดนี้นะ ก็อธิษฐานเอาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เฉพาะตัวฟัน นะครับให้ตัวฟันที่ฟันแล้วเนี่ย มาบนตลอดนะครับ มาบนนอกจากที่ว่าอาจารย์จับหลักหน่วยใส่ผิดเท่านั้น นะเหมือนงวดเมื่อกี้ฟันสองแต่ มันมาสองสามสามสองเนาะนะ ก็เป็นกรณีศึกษาเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจรนะครับก็ไปห่วงพะวงกับศูนย์ นะสูตร อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันออกไปแล้วด้วย แปดสามก็ออกไปแล้วนะครับนะแปดสามก็ออกไปแล้ว นะที่นี้ได้มาทั้งบนทั้งล่างเลย เออ ก็จดไว้แล้วนะครับว่าจะเอามาทำ เป็นหวยสัญจรอาจารย์ทำน่าจะเป็นศูนย์สามสอง กับสี่สามสองสองสาม เพราะชอบชอบสี่กับชอบศูนย์ เลยมาทำแล้วก็เลยเอามาเป็นเม็ดเดียวสัญจรน่าจะทุกคนจำได้น่าจะเป็นสี่สองศูนย์ นะครับ นี่แหละเอาความความคิดตัวเองนะเพราะว่าอาจารย์จะบอกตลอดว่าถ้า สัญจรเนี่ยมันจะเป็นหาบ เป็นเบิ้ลเห็นไหมมันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน้านะครับเป็นสามสามสองเห็นไหม สามสามสองนะไม่เบิ้ลก็เรียง อาจารย์เรียกว่าจะเรียงสี่สองสี่สองสามสี่สามสองกับศูนย์สามสองไม่ชิด ก็เลยมาตัดว่าเออ ศูนย์น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าสาม ไม่มั่นใจหนึ่งก็ไม่คิดเรื่อง นายก รักษาการคนที่สามสิบและมาคิดว่าสูตรเราได้สี่แล้ว วันที่ยี่สิบสี่นายก เขานะ มีข้อวิพาทกันอยู่นายกครบแปดปีเนาะก็ครบวันที่ยี่สิบสี่นะคิดประมาณนั้นนะนะ นะครับก็คิดประมาณนั้นนะ ก็เลยว่าเออเลขมันมีบ้านมาได้แค่นี้ก็เป็นไปได้ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะใครซื้อลอตเตอรี่ใครถูกหก หกศูนย์สี่ลอตเตอรี่เลขท้ายมั่งนะก็มีหลายคนเนาะเห็นอาจารย์ซื้อศูนย์สี่เนี่ยซื้อไปเยอะแยะ ศูนย์สี่ซื้อไปยี่สิบใบทุกคน อ่ะมีแปดศูนย์สี่ไปสิบใบ เจ็ดศูนย์สี่อีกแต่หกศูนย์สี่ไม่มีไม่ได้เลย นะเลขท้ายนี่เขาหมุนนะมันน่าจะเป็น สองครั้งน่าจะเป็นหกศูนย์สี่นะมันก็มาแต่มันมาหก ศูนย์สี่แล้วก็น่าจะเป็นสองหนึ่งศูนย์เลือกประมาณนั้น ที่เรามาขูดกันมันได้ศูนย์หนึ่งเนาะอาจารย์ก็มาซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่สองมามาใส่ ผิดหลักร้อยอีกเลยไม่ได้ตังค์ เพราะนั้นศูนย์มันมาที่เขาหมุนสองครั้งนะเลขท้ายนะครับ มันไม่มาเลขท้ายสองตัวถ้ามาสองตัว ไม่มามันมาตัวเดิมมาเป็นแปดสามซะอย่างนั้นนะครับนะ มาแปดสามเพราะนั้นที่อาจารย์ให้ก็คือซื้อลอตเตอรี่อ่ะ รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะเดี๋ยวดูรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วนะเดี๋ยวทวนอีกเนี่ยลบหรือยังเนาะที่อาจารย์ฟันฟันฟัน อยู่เลยเนาะ นี่นะนะครับที่อาจารย์ฟันเดี๋ยวทวนนะครับ แต่ไม่ไม่ชอบสามนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ฟันสองเนี่ยนะนะครับนะอันนี้คืองวดที่แล้วนะเลขฟันตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่เคยหลุดนะครับเหมาะสำหรับผู้เอาไปวิ่งนะครับรอรับตังค์เอางวดนี้นะครับขอฟัน นะ งวดนี้นะครับประจำงวดวันที่สิบหก กันยายนนี้ขอฟันตัวนี้นะครับ นะขอฟันตัวนี้นะไม่เอาเลขสามตัวมาให้เพราะถ้าทุกคนเห็นสามตัวก็จะรู้ว่าเลขไทยเลขสามตัวอาจารย์เป็นตัวไหนก็เลยขอแยก เพราะเหลืออีกหลายวัน นะครับ ไม่มีหลุดนะครับเพราะเรียงไปหมดทุกตัวแล้วนะ เห็นทุกคนอาจจะเห็นเรียงเพราะว่าบวกหนึ่งลบหนึ่งไว้แล้ว กันพลาดไว้แล้วนะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันมีสามตัว อาจารย์เอามาหมด นะอยู่ในนี้แหละนะครับ จะไม่ตัดเหมือนคราวที่แล้ว นะไม่ตัดออกนะครับงวดเมื่อกี้ตัดสามนะทุกคนเห็นเห็นสองศูนย์แล้วเป็นสองสี่เห็นไหมอาจารย์ข้าม นะอันนี้คือ รัฐบาลนะครับ ลองไปย้อนดูนะฟอร์มหลังที่อาจารย์ให้ตัวฟัน นะ ก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ชุดสามตัวนะ เขาเปิดแทงก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้สมาชิกในห้องไลน์ก่อนนะครับยังไม่เอาไปให้ นะยังไม่ได้เอาไปให้เอาประมาณนี้ ส่วนล่าง อาจารย์บอกเมื่อไลฟ์สดครั้งก่อนเนี่ย แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะ <laughs> เลขล่างมันหลุดนะมาสองครั้งสามครั้งก็งวดเมื่อกี้นะเลขล่างอาจารย์ว่าให้หกแต่ว่ามันมันมาอยู่ในหลักหน่วย ด้วยอยู่นะครับนะ ฟันศูนย์บนนะครับบนนะที่ให้บีมิกี้บนนะครับที่ฟันมาทุกครั้งออกบนตลอดนะ แต่บนไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับบนซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แต่อะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เลขบนออกล่างเลขล่างออกบนนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ลองเอาไป กันกองดูภายในที่อาจารย์ให้มันเป็นตัวไหนเนาะเป็นตัวไหน เนี่ยเป็นตัวไหนชอบตัวไหนก็ไปหา เลขปักหลัก หลักหน่วยของแต่ละสำนัก มาตัดของอาจารย์ลงนะที่อาจารย์จะทำอยู่นะมันมีอยู่แล้วในในชุดนี้นะครับก็เอาไปวิ่งเอาเก็บเงินซื้อเลขวิ่งนะครับ ประมาณนี้